Wakako Zake ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio
いつも通りの寄り道、家に帰るその前に、誇り幸せの味、かけがえないひととき、ご褒美の帰り道。
คาราเกะ
ครับคาราเกะที่หนึ่ง
เป็นคาราเกะที่ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย อมน้ำมันไปตั้งเยอะ มันก็เริ่มทำจากเนื้อสัตว์ที่มีแคลอรี่กันทั้งนั้น นั่นมันทำให้พวกคุณอ้วนกันไม่ใช่หรือไง
ได้แล้วครับ
แต่ก็น่าแปลกใจที่ฉันกินมันได้โดยไม่ห่วงอะไรเลย งับ งับ มันสามารถใส่ได้ทั้งในกล่องข้าว กล่องพลาสติก หรือไปซื้อมาจากร้าน หรือว่าจะอุ่นคาราเกะกินก็ดีเหมือนกัน เป็นคาราเกะที่มีรสชาติที่ไม่เคยลิ้มลอง เบียร์และคาราเกะ ทำไมพวกนี้ถึงเข้ากันดีนักนะ ไม่ยุติธรรมจริงๆ หมักไก่ด้วยเหล้าเหรอ ซอสถั่วเหลืองเหรอ และกระเทียมงั้นเหรอ และเอาไปทอดในน้ำมันเนี่ยนะเอ้ย ไม่มีทางที่มันจะไม่อร่อยแน่นอน
คุณมุราสกิอ้วนขึ้นหรือเปล่า <laughs>
อ้วนขึ้นอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่ได้อยากจะอ้วนขึ้นสักหน่อยอะแต่เจ้านี่มันดันอร่อยแถมยังรสชาติดีอีกต่างหาก ฉันควรจะกินมันก่อนจะเย็นสินะ อ้าย ไม่ยุติธรรมเลย